You're so good, you're so bad. Did you know? Did you know? You're so good, you're so bad. Did you know? Did you know? You're so
New Price ราคาใหม่สุดว้าวของ CLS 300 AMG คันนี้ค่ะ กับราคาเพียงแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้น จัดให้ราคาดีมาก ๆ ได้ขับตัว top option แถมได้สเปคดีแบบสีขาวเบาะแดงคันนี้ด้วยค่ะ ได้เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดอีกด้วยนะคะ ใครตามหาอยู่รีบด่วนเลยค่ะ คันนี้ได้ขุมพลังถึง 245 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่องดีเซล ได้เกียร์ 9 สปีดด้วยค่ะ ตัวใหม่เขาจะลดแรงม้าลงมาเยอะเลยทีเดียวนะคะทำให้คันนี้อัตราเร่งดีมากๆ อัตราสิ้นเปลืองก็ประหยัดน้ำมันมากเลยทีเดียวค่ะ ด้านหน้าที่มีดีไซน์แบบตัว shark nose นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว CLS ค่ะ กระจังหน้าโดดเด่นด้วยตัวกระจังหน้า Diamond Grille แล้วก็ดาวกระจก Distronic นี้มีทั้งตัวเรดาร์แล้วก็ Speed Limit Cruise Control มีให้ครบเลยทีเดียวค่ะ ถัดขึ้นมาที่ฝากระโปรงดูนะคะ สังเกตเลยค่ะว่ารุ่นนี้ได้ Power Dome ด้วยค่ะทำให้ดูมี detail แล้วก็สวยมากๆ ตัวล้อนะคะมาด้วยกันขนาด 19 นิ้วค่ะ เป็นล้อ AMG ลาย 5 ก้านคู่พร้อมกับตัวระบบเบรกของ AMG แล้วก็โลโก้เบรกนะคะ จะเป็นของ Mercedes-Benz ด้วยค่ะ ตัว CLS นะคะจะเป็นรถแบบสปอร์ตซีดาน 4 ประตู เพราะฉะนั้นรูปทรงสรีระตัวรถนะคะ จะมีความ slope แบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆ และมาพร้อมกับตัวกระจก frameless นะคะนี่ เป็นแบบกระจกไร้ขอบนะคะ ทั้ง 4 บานเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะคะ และคันนี้ยังตกแต่งเสริมหล่อมาให้อีกนะคะ กับตัว Ducktail หรือว่า Spoiler ท้ายสีเดียวกับตัวรถค่ะ ด้านล่างจะเป็นตัว Diffuser ปลายท่อคู่ของ AMG นะคะ ตรงกรอบ Diffuser จะเป็นแบบตัวโครเมียมค่ะ เพิ่มความหรูหรา luxury ให้กับรถคันนี้มาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ เปิดฝาท้ายคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้เท้าเตะ Hand Free Access แบบนี้เลยค่ะ ง่ายดายมากๆ พื้นที่เก็บของกว้างเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัว CLS นี้ค่ะเขาอยู่ใน type ของ S Class แบบรถสปอร์ตนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่เก็บของกว้างสุดๆเลยค่ะ พับเบาะได้อีกนะคะ เพิ่ม space ความลึกได้ใช้งานได้ดีมากๆ ตอนปิดจะปิดแบบเตะเมื่อสักครู่ก็ได้ หรือว่ากดปิดแบบนี้ก็สะดวกสบายไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ กับราคาเพียงแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้นได้ขับ CLS 300D เครื่องยนต์ดีเซลสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ หรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามไปที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกไอของเรา www.benz.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยค่ะ ด้านในค่ะ สวยถูกใจมากๆเลยค่ะ และตูนเชื่อเลยนะคะว่าหลายคนต้องอยากได้ออปชันนี้เลยค่ะ เบาะภายในสีแดงนะคะ เป็นภายในเฉดใหม่เป็นสีดำกับสีแดงสลับแบบนี้ค่ะ ถือว่าสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวหนังค่ะที่เป็นหนัง Nappa high-end ที่สุดแล้วนะคะสำหรับเบาะหนังแบบนี้ และ CLS 300D คันนี้นะคะ ด้านในออปชันจัดมาให้เต็มทุกฟังก์ชันเลยค่ะ สามารถ Connect เชื่อมต่อผ่านตัวแอปพลิเคชันนะคะของตัว Mercedes-Benz App ได้ค่ะ มี Apple CarPlay Android Auto รองรับให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะ หน้าจอคนขับค่ะในส่วนของตัวแดชบอร์ดที่เชื่อมต่อตรงนี้นะคะ เป็นแบบดิจิตอลค่ะ คุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยน trim ได้นะคะ สวยเด่นมากๆ ตำแหน่งผู้ขับขี่มี Head Up Display มาให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็น AMG Multi Function นะคะ มาพร้อม Paddle Shift Speed Limit มีตัวเรดาร์มีให้ครบเลยค่ะ ความปลอดภัยด้านข้างมีตัว Blind Spot Assist มาให้อีกด้วยนะคะ ถือว่าครบมากๆค่ะ แอร์ด้านหน้าเป็นแบบ 2 โซนค่ะ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาอิสระเป็นการปรับแบบตัวดิจิตอลโชว์ที่แดชบอร์ดนี้เลยค่ะ ช่องแอร์เป็นแบบทรงกลมดีไซน์สวยล้ำมากๆ มาพร้อมกับคอนโซลตรงกลางลายไม้ที่มีdetail สวยมากๆเลยนะคะ พื้นที่เก็บของคุณลูกค้าใส่แก้วน้ำได้ 2 ใบ แถมมี Wireless Charger ด้านในมาให้อีกด้วยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานก็เยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ ตัวช่วยจอดนะคะ รวมถึงระบบเรดิโอก็ควบคุมผ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังคาด้านบนเป็นแบบ Sunroof นะคะ นี่เราเปิดให้กดตรงนี้ง่ายๆ แบบนี้ตัวหลังคาก็สไลด์ออโต้แล้วค่ะ สวยมากๆ เครื่องเสียงได้Burmester อีกด้วยนะคะ เป็นเครื่องเสียง high-end ที่มีคุณภาพเสียงเพราะดีมากๆค่ะ สังเกตได้จาก legroom ค่ะ สามารถยืดเท้าได้สบายมากๆเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังมีช่องแอร์มาให้ค่ะ แล้วก็มีม่านหลังด้วยนะคะ สวิตช์ควบคุมอยู่ที่คอนโซลตรงกลางเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านหลังนี้นะคะเหมาะกับคุณผู้บริหารค่ะ ที่มีไลฟ์สไตล์ความเป็นสปอร์ตแล้วก็ชอบเบาะแดงต้องคันนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์มากๆ ทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ กับราคาค่าตัวเขาเพียงแค่ 2,90,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครตามหาอยู่รีบด่วนมากๆเลยนะคะ สรุปเลยค่ะสำหรับ CLS 300 AMG คันนี้เป็นรถปี 2019 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 74,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาที่สุดพิเศษเลยค่ะ เพียงแค่ 2,90,000 บาทเท่านั้น ราคา new price สุดว้าวแบบนี้ต้องรีบด่วนนะคะ เพียงแค่ 2,90,000 บาท คุณลูกค้าก็ได้ขับ CLS 300D สุดสวยคันนี้แล้วต้องรีบด่วนเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ